ผ่านบ่ใส่แจ๋ว ดีแล้วแบบนี้ สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมนุร้อยเอ็ด channel นะครับมื้อนี้ผมพามากินนี่ครับผมมื้อนี้มีต้มขมครับผม นี่ต้มขมต้มเนื้อต้มเครื่องในขมนะครับนี่ฮ้อนๆเลยครับควน วีวี นะครับผมแล้วก็มีตำบักหุ่งนะครับซื้ออันนี้คือตำธรรมดา นะครับ แล้วก็นี่อันนี้ตำป่านะครับผมเป็นอย่างผมคือซื้อมา2ถุงเนาะ อันนี้ตำธรรมดามันมีเส้นหลายแต่ว่าไอ้ตำป่าเนี่ย มันมีแต่เครื่องมันบ่มีเส้นผมก็เลยว่าสิเอามากินพร้อมกัน นะครับ มาครับมาแซ่บนำกันครับพี่น้อง ฝากในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามนุร้อยเอ็ด channel นำแน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่พี่น้อง นี่ หอมๆน้ำปลาแดก ผมสั่งแบบ บ่ต้องใส่น้ำตาล นะครับ ร้านนี้ค่อนข้าง แซ่บอยู่ เคยกินหลายเที่ยแล้วครับ อันนี้เป็นตำป่าเนาะครับ พี่น้อง ตำป่า ตำป่าผมบ่ใส่หมูยอเนาะครับ ปกติเขาตำป่ามาเขาใส่หมูยอ ผมบ่มัก แต่ว่าหอยเนี่ย หอยเพิ่นสดอีหลี แบบว่า ยำกึดๆแบบ คือจั่งเราแกะกินใหม่เลย หอย เชอรี่นะครับแต่ว่าเพิ่นมันสด แบบกึดๆๆๆยำคือจั่งไอ้ หอยปังเลยครับแม่มเต็มอาญะครับพี่น้อง นี่ครับ มีข้าวเหนียวถาห้องท้องหน่อยหนึ่ง บ่เน้นข้าวครับพี่น้อง เน้นกับ บ่ได้กิน แบบนี้โดนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับตำป่าก็ มีไหลบัวพร้อม แล้วก็ผักดอง ผักดองมีหอย หอยเชอรี่ขาดบ่ได้เลย กรึบๆหอยเพิ่นดีอีหลีใส่ข้าวปุ้นใส่ อิหยังวะ หน่อไม้เนาะอันนี้ตำป่า เดี๋ยวกินไปกินมาเดี๋ยวมันสิเข้ากันเอง ต้มขม ต้มขมน้ำดำ บักอย่างดำสดเหมือนกัน <coughs> บ่ค่อยขมเท่าไหร่กินกับผักบุ้งครับ ผักบุ้งอันนี้เขาเอิ้นว่าผักบุ้งอิหยังอะ ที่เพิ่นใส่ครับ เย็นตาโฟ มา แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ ข้าวซื้อมาเพื่อซื้อ ข้าวอะคือแข็งแท้บุ ผิดหวังอีหลี ลองตำธรรมดาก่อนนะครับ ตำธรรมดา สั่งว่า บ่หวานบ่ต้องใส่น้ำตาลบ่รู้ว่าใส่ให้บ่บุ ผ่านบ่ใส่แจ๋ว ดีแล้วแบบนี้ ขอท่าเรื่อง ครับ ผ่าน ตำธรรมดา เดี๋ยวเรามาลอง ตำป่า ตำป่า แบบเดียวกันครับ สั่งบ่หวาน หอย รสชาติดีมากเลย มันกรุบๆ ตำป่า มีรสหวานออกมา มันสิอาจแบบว่ารสหวานออกมาจาก พวกหอย พวกถั่วพวกหน่อไม้จั่งซี้ ไหลบัว แซ่บ ตำธรรมดา เข้าท่าอยู่ครับแซ่บอยู่ มื้อนั้นซื้อมากินก็บ่ได้ หวานว่าแม่นอั่นของหวาน ต้มเครื่องในงัว ต้มตับต้มปอด เปื่อยดี มีม้ามพร้อมพี่น้อง ม้ามรู้จักไหมม้าม ผมก็บ่รู้จักคือกันว่ามันอยู่ส่วนไหน แต่ว่ารู้อยู่ว่า หม้องใดอั่นที่ว่าเขาเอิ้นว่าม้าม เนี่ยครับ แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย ตำแสบท้องจักหน่อย คุยตำบักหุ่ง กันแสบท้อง ตำธรรมดา แซ่บเลย ผมว่า หวานผักดองวะ หัวหอย ไฮไลท์เลย แล้วก็พลอยพร้อมแซ่บ หูแล้วหวานหยังหวานแครอทเหลือง แต่ว่ารสชาตินี่ เหมาะ สำหรับ คนภาคกลางเนาะ กรุงเทพมากินหวาน หอยดี ต้ม ว่าหันโทรกลับบ้าน ร้อยเอ็ด โทรหาแม่ ถามว่าฝนตกบ่ แม่บอกว่า บ่ตกแล้ว มันออกสีเย็นๆแล้ว สิหนาวแล้วพี่น้อง แต่ว่ากรุงเทพว่างได้หั่น ฝนตกพี่น้อง เส้นเจริญนคร แล้วก็สยาม สุดยอดหอยกรอบ ยกโป้เลยสำหรับหอยอั่น ที่เพิ่นมาตำใส่อะกรอบ เราได้หอยตัวเป็นๆแม่นบ่แล้วเราไปต้มไป เอาขึ้นมาแล้วมากินนี่ล่ะรสชาติคือกันเลยพี่น้อง อธิบายบ่ถูก อืม อืม มื้อนี้อะ ที่จริงแล้ว ผมอยากกินอันนี้ ส้มแหนม แต่ ส้มงัวไหม หมู่บ้านผมไปซื้อไก่แม่นบ่ ผมอยากขาย ผมคิดว่ามื้อนี้ผมสิมาขายอีก หาบ่พ้อพี่น้อง ห่อละ20 บาทได้บักหลายหนึ่ง นั่นล่ะ ตั้งใจว่าสิเอามาถ่ายคลิป <laughs> แซ่บๆอยากนำมันล่ะ อืม ครับ แจ๋วเยี่ยม หอยมันดี กรอบ เอาละนะครับพี่น้องแซ่บหลายตำป่ากับตำธรรมดาสุดยอด อย่างแซ่บมึงน้ำนัวๆตำป่าสิออกหวานๆแต่ว่าตำธรรมดานี่พอดีเพราะว่าตำป่านี่มันจะมีผักแล้วก็มีเครื่องปรุงอย่างหลายๆอย่างน้ำหวานของวัตถุดิบมันอาจจะออกมาก็ได้นะครับผมแต่ว่าตำธรรมดานี่มันมีตำใส่ปูนำนี่ปูอาจจะเป็นปูเค็มทุกอย่างนี่ผมสร้างแบบบ่ใส่น้ำตาลนะครับผ่านเอามาผสมผสานกันสุดยอด ต้มขมก็แซ่บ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 นะครับผมนี่เดี๋ยวซับนี่จากนั้นผมก็กินต่อน่ะเขา ผมก็กินพ่อ แบบว่าบ่ให้มันแสบท้องเดี๋ยวหลังจากที่ปิดกล้องนี่ก็ยาวแบบเรื่อยๆเลยพี่น้องนี่มันก็ยาวแล้วเนาะฝากพี่น้องนำเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube นุร้อยเอ็ด channel นะครับผมให้กำลังใจกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายแซ่บหลายครับสวัสดีครับ